สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ SAMURAI Channel ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปจัดอันดับในวันนี้เราก็จะมาพูดถึง 10 อันดับตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่อง Kimetsunoyaiba หรือดาบพิฆาตอสูรเช่นเคยครับนี่เป็นผลสำรวจจากอนิเมะเซกิของประเทศญี่ปุ่นแน่นอนครับว่ามีสปอยเต็มๆใครยังไม่พร้อมถูกสปอยก็สามารถกดติดตามช่องของเราไว้แล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้ย้อนหลังกันได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปดูกันเลย อันดับที่ 10 Tomioka Giyu เสาหลักวาลี คนสำคัญของทันจิโร่ก็ผมหมายถึงเป็นคนที่เจอกับสองพี่น้องคามาโดะและไว้ชีวิตอสูรอย่างเนซึโกะและส่งทันจิโร่ไปฝึกฝนกับอุโรโกดากิซากอนจิทำให้เรื่องราวสามารถดำเนินไปได้อย่างที่พวกเราติดตามกันก็ผมกล้าพูดเลยว่าถ้าเจอเสาหลักคนอื่นเขาไม่น่ามาแนะนำอะไรแบบนี้ให้หรอกนะครับและไม่น่าจะไว้ชีวิตเนซึโกะไปแน่ๆลองนึกดูว่าถ้าคนที่มาเจอกับสองพี่น้องคามาโดะเป็นซาเนมิดูนะครับเรื่องคงจะจบแค่ตอนที่1แง่ๆปราณที่ Tomioka Giyu ใช้ก็คือปราณวาลีปราณยอดนิยมของเรื่องสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างอิสระเหมือนน้ำที่เปลี่ยนไปตามภาชนะต่างๆและมีกระบวนท่าถึง10ท่าแต่กิยูก็ยังสามารถคิดค้นกระบวนท่าที่11ซึ่งเป็นท่าเฉพาะของตัวเองได้นั่นก็คือผิวน้ำสงบนิ่งเป็นการตั้งจิตสงบเพื่อสยบเอฟเฟกต์โจมตีต่างๆของศัตรูในตอนที่ต่อสู้กับอาคาสะอสูรจันทราข้างขึ้นลำดับที่3อาคาสะชื่นชมฝีมือดาบของกิยูจนอยากที่จะรู้จักชื่อตั้งแต่ก่อนที่ปราณจะปรากฏบนหน้าของกิยูซะอีกซึ่งพอปราณปรากฏแล้วก็ทำให้ความสามารถร่างกายของกิยูเพิ่มขึ้นไปอีกในตอนที่190เขาสามารถเปลี่ยนดาบให้กลายเป็นสีแดงที่ทรงอานุภาพได้ด้วยการนำดาบไปกระทบกับดาบของซาเนมิและช่วยทันจิโร่เปลี่ยนสีดาบตอนเข้าสู้กับมุซานิกด้วยสำหรับกับผมแล้วกิยูซังเนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่าถูกที่ถูกเวลาเอามากๆเลยนะครับเนื่องจากโผล่มาถูกจังหวะทุกครั้งเวลาที่ทันจิโร่กำลังแย่การที่คนเรามีคนที่อยากจะปกป้องเนี่ยสามารถทำให้คนเราแข็งแกร่งขึ้นได้จริงๆนะครับผมเริ่มที่จะเชื่อแบบนั้นแล้วล่ะ อันดับที่ 9 Iguro Obanai เสาหลักอสรพิษเรียกได้ว่าจากภูมิหลังที่เป็นเหยื่อผู้อ่อนแอสู่ผู้แข็งแกร่งที่มาติดอยู่ในอันดับที่ 9 ปราณที่เขาใช้คือปราณอสรพิษที่มีรากฐานมาจากปราณวาลีทำให้กระบวนท่าของเขาลื่นไหลและมีเทคนิคการโจมตีพิเศษราวกับการเคลื่อนไหวของงูเขาเป็นอีกหนึ่งในผู้ที่มีความสามารถสูงมากเพราะแม้ในการแข่งพละกำลังของเสาหลักเขายังได้อันดับรองสุดท้ายต่อจากชิโนบุแต่เขามีความสามารถในการวิเคราะห์จนสามารถเห็นโลกโปร่งใสมองทะลุร่างกายของมุซันได้อีกทั้งยังสามารถเปลี่ยนดาบของตนให้กลายเป็นดาบสีแดงได้ด้วยตนเองตรงนี้ก็สามารถทำให้เรามองเห็นได้ว่าเขาเป็นอัจฉริยะที่มีเซนส์แรงสุดๆอีกด้วยในการต่อสู้กับมุซันเขาสามารถใช้ดาบปาดคอมุซันได้ถึง2ครั้งและถึงแม้ตนเองจะโดนโจมตีจนบาดเจ็บสาหัสก็ยังเอาตัวเข้ารับการโจมตีของมุซันแทนทันจิโร่อีกด้วยจนเป็นเหตุทำให้ตนตาบอดถึงอย่างนั้น เขาก็ยังจะสู้กับมุซันต่อและแม้จะโดนโจมตีจนสะบักสะบอมก็ยังมีใจเอาตัวเข้าไปรับฟันของมุซันแทนทันจิโร่อีกเขาเป็นตัวละครที่เหมือนจะไม่สนไม่แคร์ใครนอกจากมิซึริแต่ในด้านการกระทำเขากลับเป็นผู้ที่เสียสละสุดๆผมนับถือใจเขาจริงๆครับ อันดับที่ 8 โทคิโท มุอิจิโร่เสาหลักหมอกนักดาบอัจฉริยะที่จับดาบเพียง2 เดือนก็สามารถขึ้นเป็นเสาหลักได้แม้อายุยังน้อยปราณหมอกที่เขาใช้มีรากฐานมาจากปราณวายุความสามารถนี้เป็นที่ประจักษ์แก่เราในตอนที่เขาใช้ความเคลื่อนไหวช้าสลับกับเร็วเพื่อให้ศัตรูเห็นเป็นภาพติดตาและตัดคอของเกียโกะอสูรจันทราข้างขึ้นลำดับที่ 5 ได้อย่างง่ายดายโดยที่มันไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนอกจากความอัจฉริยะนี้แล้วเขายังมีความกล้าหาญเขามีความมุ่งมั่นที่จะปกป้องผู้อื่นโดยที่ไม่เสียดายชีวิตของตนเองเขาสามารถอ่านสถานการณ์ความได้เปรียบเสียเปรียบของการต่อสู้ได้และเขายังสามารถสงบจิตใจให้ไม่หวั่นไหวให้พร้อมแก่การต่อสู้ได้ทันทีอีกทั้งเขายังสามารถมองเห็นโลกโปร่งใสได้อีกด้วยหรือนี่คือพลังของทายาทผู้ใช้ปราณเริ่มต้นกันแน่นะในตอนที่สู้กับโคคุชิโบอสูรจันทราข้างขึ้นลำดับที่ 1 เขาเสียมือซ้ายและเลือดเป็นจำนวนมากแต่ก็ยังให้เกนยะเอาดาบพันแขนไว้เพื่อสู้ต่อเมื่อเข้าบุกโจมตีโคคุชิโบพร้อมกับสองพี่น้องชินาซึงาวะและเกียวเมเขาก็เสียขาไปหนึ่งข้างภายในใจของเขารู้ว่าเขาต้องตายแน่ๆจึงตั้งใจรักษาชีวิตของผู้อื่นไว้เพื่อที่จะให้ไปต่อสู้กับมุซันเขาเอาดาบจ้วงเข้าไปที่กลางลำตัวของโคคุชิโบเพื่อตรึงร่างของเขาไว้ร่วมกับมนต์อสูรโลหิตของเกนยะทำให้โคคุชิโบนึกถึงภาพในอดีตจนระเบิดพลังโกรธและทำให้ตัวของเขาถูกตัดขาดครึ่งแต่ภายในใจของมุอิจิโร่กลับไม่ยอมแพ้ต้องการที่จะทำประโยชน์ให้ผู้อื่นก่อนตายได้มากที่สุดความมุ่งมั่นนั้นทำให้ดาบของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงรอยแผลที่มุอิจิโร่แทงนั้นทำให้โคคุชิโบไม่สามารถฟื้นตัวได้และถูกทำลายในเวลาต่อมาถือว่าต้องยกความดีความชอบให้กับจิตใจอันแข็งแกร่งของเด็กชายคนนี้จริงๆครับ อันดับที่ 7 ชินาซึงาวะ ซาเนมิ เสาหลักวายุ ต้องกล่าวว่าเขาแข็งแกร่งตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นนักดาบเลยนะครับ เพราะว่าในช่วงก่อนหน้านั้นเขาไม่รู้จักอสูรเลย แต่เมื่อแม่ของเขากลายเป็นอสูร เขาก็สามารถเอาชนะแรงของอสูรและกดร่างของเธอไว้ยันเช้าได้ แถมยังออกล่าอสูรต่อ ทั้งที่ยังไม่รู้จักกลุ่มพิฆาตอสูร อย่างที่รู้กันว่าอสูรแม้จะเป็นอสูรชั้นล่างสุดก็ยังมีแรงและความว่องไวเยอะกว่ามนุษย์ แสดงว่าซาเนมิเนี่ยมีพละกำลังล้นเหลือจริงๆนะครับ จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาจะเข้ากลุ่มพิฆาตอสูรและได้กลายมาเป็นเสาหลักชินาซึงาวะ ซาเนมิ ความสามารถติดตัวของเขาก็คือ เขามีเลือดหายาก ซึ่งเมื่อเสียเลือดเป็นจำนวนมาก และเมื่ออสูรสูดดมเข้าไป จะมีอาการมึนเมาและยืนไม่ตรงกันเลยทีเดียว ทำให้เขามีแผลเป็นเป็นจำนวนมาก จากการใช้ความสามารถนี้ จากหนังสือการ์ตูนเล่มที่ 20 ปราณของซาเนมิขึ้นครั้งแรกเมื่อตอนสู้กับอสูรจันทราข้างขึ้นที่ 1 โคคุชิโบ เขาโดนฟันเข้าที่ท้อง เกียวเมจึงไล่ให้เขาไปเย็บแผล พอเย็บแผลเสร็จแล้ว ซาเนมิก็มีปราณขึ้นที่บริเวณใบหน้า ระหว่างการต่อสู้ครั้งนั้น ดาบของเขาก็บังเอิญกระทบเข้ากับลูกตุ้มของเกียวเมจนทำให้อาวุธของทั้งคู่เปลี่ยนเป็นสีแดงทำให้ซาเนมิเข้าใจวิธีการเปลี่ยนดาบเป็นสีแดงและใช้วิธีนี้อีกครั้งกับกิยูตอนสู้กับมุซันในตอนที่ 190 ซาเนมิเป็นคนที่โผงผาง
แต่อ่านการต่อสู้
เก่งเขาสามารถจู่โจมผ่ามุซันและโยนน้ำมันจุดไฟเผามุซันโดยไม่ทันได้ตั้งตัวได้นอกจากความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายแล้วทางด้านจิตใจที่ต้องแบกรับความรู้สึกผิด
ที่คิดว่าตนเป็นคนฆ่าแม่
และการเพิกเฉยต่อเกนยะผู้เป็นน้องชายของตนเองเพราะตั้งใจที่จะให้เกนยะได้ไปใช้ชีวิตอย่างปกติสุขเฉียกเช่นมนุษย์ธรรมดา
นายนี่แข็งแกร่งมากๆเลยนะซาเนมิ
อันดับที่ 6 อาคาสะปรากฏตัวอีกแล้วนะครับสำหรับอสูรจันทราข้างขึ้นลำดับที่ 3 เรียกได้ว่าทำคลิปจัดอันดับ 3 คลิปก็มีเรื่องของเขาติดอยู่ทุกคลิปเลยคนญี่ปุ่นนี่ถ้าจะชอบตัวละครตัวนี้เอามากๆมาดูกันที่ความแข็งแกร่งของเขากันดีกว่าเมื่อกลายเป็นอสูรแม้จะจำเรื่องราวในตอนเป็นมนุษย์ไม่ได้แต่สิ่งที่ติดอยู่ในใจของเขาคือความคิดที่เกลียดความอ่อนแอและทักษะการต่อสู้มือเปล่าทำให้เขาไม่ใช้พิษและอาวุธในการต่อสู้เลยท่าของเขามาจากศิลปะการต่อสู้มือเปล่าทั้งนั้นมนต์อสูรโลหิตที่เขาใช้ก็มีเพียงแค่วงจรเวทนั้นที่เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางทำให้รับรู้จิตวิญญาณการต่อสู้และอ่านการเคลื่อนไหวของศัตรูออกสามารถจับทางกระบวนท่าของศัตรูจนสามารถใช้ท่าแสงเงินครามกระจัดกระจายทำลายท่าผิวน้ำสงบนิ่งของกิยูได้อีกทั้งแม้จะถูกตัดคอไปแล้วก็ยังไม่ยอมตายและพยายามย้ายจุดอ่อนของตนเช่นเดียวกับมุซันจนเมื่อรำลึกถึงภาพในอดีตและพบว่าจุดอ่อนของฉันอยู่ตรงที่หัวใจ <coughs> ไม่ใช่ครับจึงได้ทำลายตัวเองทิ้งขอบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าไม่ทำลายตัวเองทิ้งก็อาจจะไม่มีใครที่จะโค่นล้มหมอนี่ได้แล้วเพราะว่าเขาไร้จุดอ่อนจริงๆครับ อันดับที่ 5 โดมะอสูรจันทราข้างขึ้นลำดับที่ 2 กับผมแปลกใจจริงๆว่าทำไมโดมะถึงไม่ติดแรงหนุ่มสุดหล่อมาพูดถึงเรื่องราวความแข็งแกร่งของเขากันดีกว่าแน่นอนว่าถ้าไม่เจ๋งจริงคงไม่มาติดข้างขึ้นลำดับที่ 2 โดมะเกิดมาโดยที่ไร้ความรู้สึกเช่นมนุษย์เขาไม่รับรู้ถึงความรู้สึกรักความโกรธความเศร้าหรือแม้แต่ในวาระสุดท้ายเขาก็ไม่รู้สึกถึงความกลัวตายแล้วก็อย่าได้ไปหลงคารมของเขาเชียวนะครับที่เขาชอบพูดบ่อยๆว่าน่าสงสารหรือร้องไห้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการเสแสร้งทำไปทั้งนั้นเพราะว่าเขาเป็นถึงเจ้าลัทธิสวงสวรรค์นิรันดร์จึงต้องทำตัวเป็นเข้าอกเข้าใจลูกศิษย์ลูกหาเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือนั่นเองเขาเลือกกินแต่เหยื่อผู้หญิงเท่านั้นตรงกันข้ามกับอาคาสะที่เลือกกินแต่มนุษย์ผู้ชายและไม่ทำร้ายผู้หญิงอาคาสะจึงไม่ชอบขี้หน้าโดมะเอามากๆหลายๆคนก็คงแอบรู้สึกว่าโรแมนติกดีกันใช่ไหมล่ะครับก่อนที่จะผิดจากหัวข้อไปมากกว่านี้เรามาดูความแข็งแกร่งของเขากันต่อดีกว่าความสามารถติดตัวของเขาคือการอ่านสถานการณ์ความคิดของศัตรูและพูดจาใช้จิตวิทยากับจิตใจของศัตรูเก่งมากมนต์อสูรโลหิตแต่ละท่าของเขา ล้วนแล้วแต่ร้ายกาจเป็นการโบกพัดที่ถืออยู่ปล่อยละอองเยือกแข็งที่แค่สูดดมเข้าไปก็ทำให้ถึงตายการโจมตีของเขาล้วนสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเราจะเห็นได้จากการต่อสู้ระหว่างเขากับอิโนสุเกะและคานาโอะว่าเขาดูไม่ค่อยเอาจริงเอาจังในการต่อสู้แล้วไม่ได้แสดงความสามารถของเขาออกมาอย่างเต็มที่ด้วยซ้ำแถมระหว่างการต่อสู้ก็คิดว่าสู้ไปแล้วก็เสียเวลาจึงได้สร้างมิโกะคริสตัลหรือตุ๊กตาน้ำแข็งตัวเล็กๆที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายๆตนออกมาสู้แทนซึ่งแม้จะเป็นตัวแทนตัวเล็กๆแต่ก็ยังใช้ความสามารถของเขาได้อย่างเต็มที่ดูสิครับเขาแทบไม่ต้องออกแรงอะไรเลยแต่ทางฝั่งนักดาบทั้งสองก็สะบักสะบอมกันสุดๆถ้าเอาจริงเอาจังขึ้นมาสักนิดแล้วก็ทั้งอิโนสุเกะและคานาโอะคงไม่รอดแน่ๆ อันดับที่ 4 Himejima Gyomei เสาหลักหินผาสายแท้งของเราด้วยความสูงกว่า 2 เมตรร่างกายที่แข็งแกร่งกำยำขณะที่โคคุชิโบอสูรจันทราข้างขึ้นลำดับที่ 1 มองแล้วก็วิเคราะห์ว่าเป็นกายเนื้อที่บ่มเพาะมาได้สมบูรณ์แบบจนถึงขีดสุดกันเลยทีเดียวนอกจากนั้นเขายังมีความคล่องตัวความยืดหยุ่นและความอ่อนตัวที่สวนทางกับร่างกายกำยำของเขาในระหว่างการต่อสู้ร่างกายของเขายังเติบโตได้เร็วทัดเทียมกับอสูรและเคลื่อนไหวได้เกินขอบเขตของกายเนื้อไปเรื่อยๆแม้เกียวเมจะตาบอดแต่เขาก็มีประสาทสัมผัสที่แม่นยำมาแทนที่จนถึงขนาดที่สามารถรับรู้โลกโปร่งใสได้ด้วยเช่นกันผสมกับประสบการณ์การเป็นเสาหลักมายาวนานถึง 8 ปีทำให้เขาสามารถอ่านการโจมตีล่วงหน้าได้เป็นเลิศปานของเขาปรากฏขึ้นบนแขนระหว่างที่สู้กับโคคุชิโบอสูรจันทราข้างขึ้นลำดับที่ 1 และอาวุธลูกตุ้มเหล็กก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเมื่อกระทบกับดาบของซาเนมิโดยบังเอิญในช่วงการต่อสู้กับมุซันถึงแม้เขาจะเสียขาไปหนึ่งข้างแต่ก็ยังยันตัวเข้าไปสู้ต่อใช้แรงอันมหาศาลช่วย support ทันจิโร่และป้องกันผู้อื่นอย่างสุดความสามารถน่ายกย่องมากๆเลยล่ะครับ อันดับที่ 3 อสูรจันทราข้างขึ้นลำดับที่ 1 โคคุชิโบแน่นอนว่าการได้มาอยู่ลำดับที่ 1 ในหมู่อสูรจันทรานั้นก็แปลว่าเขาจะต้องมีฝีมือที่เทพกว่าอสูรตนอื่นมากเป็นรองแค่มุซันเท่านั้นแถมยังเป็นอสูรที่ใช้ปราณเสียด้วยใช่แล้วครับเขาเคยเป็นนักดาบพิฆาตอสูรมาก่อนและเป็นพี่ชายฝาแฝดของต้นกำเนิดปราณตะวันอย่าง Tsugikuni Yoriichi นั่นเองมนต์อสูรโลหิตของเขาไม่ใช่ท่าอย่างอสูรตนอื่นแต่เป็นดาบของเขาที่มีดวงตาเต็มไปหมดเป็นดาบที่สามารถฟื้นฟูตนเองได้ถ้าหักก็งอกใหม่ได้แถมยังงอกแบบไหนก็ได้หรืองอกจากไหนก็ได้ไม่เว้นแม้แต่งอกออกมาจากตัวของเขาเองกระบวนท่าต่อสู้ของเขาคือปานจันทราที่ติดตัวมาจากสมัยเป็นนักดาบและมีกระบวนท่ามากถึง 16 ท่าจัดได้ว่าเป็นปานที่มีกระบวนท่ามากที่สุดเลยเพราะว่าเขามีเวลาฝึกฝนพัฒนา skill อุดช่องโหว่ท่าของตัวเองมานานหลายร้อยปีแล้วพวกนักดาบพิฆาตอสูรที่ฝึกมาไม่กี่ปีไม่มีทางสู้ได้แน่ๆความสามารถของปราณจันทรานั้นอยู่ที่การฟันแต่ละครั้งที่จะมีพระจันทร์เสี้ยวเล็กๆกระจายตัวออกมาอย่างไม่สามารถเดาทิศทางได้เป็นจำนวนมากเรียกได้ว่าต้องหลบคมดาบอันใหญ่และยังต้องหลบคมดาบอันเล็กอันน้อยอีกนอกจากนี้การที่เขามีดวงตาถึง6ดวงและอีกมากมายที่ท่วมดาบจนไม่แน่ใจว่าเป็นดาบหรือสับปะรดกันแน่ทำให้เขาสามารถมองเห็นโลกโปร่งใส เห็นความเคลื่อนไหวและอ่านกระบวนท่าที่ศัตรูจะออกได้ก่อนทำให้ตั้งรับและสวนกลับได้ทุกครั้งโดยปกติจะต้องใช้เสาหลักถึง3คนถึงจะล้มอสูรจันทราข้างขึ้นได้1ตนแบบที่ยังไม่มีปานและดาบแดงนะครับแต่การจะล้มโคคุชิโบได้นั้นขนาดเสาหลัก3คนที่มีปานมีดาบแดงและมองเห็นโลกโปร่งใสได้บวกกับเกนยะที่ใช้มนต์อสูรโลหิตได้มารุมมาตุ้มขนาดนี้แล้วฝั่งนักดาบพิฆาตอสูรก็เกือบที่จะได้เจอกับความพ่ายแพ้แถมยังต้องเสียกำลังสำคัญอย่างมุอิจิโร่ไปอีกเท่านี้ก็สามารถแสดงให้เห็นแล้วว่าความเก่งสุดยอดของเขาเป็นยังไง อันดับที่2 Kibutsuji Muzan แน่นอนว่าอสูรตนแรกของโลกที่มีอายุมาเป็นพันปีแล้วย่อมต้องแข็งแกร่งเอามากๆเรียกได้ว่าตลอดพันปีที่ผ่านมานอกจากแสงอาทิตย์แล้วเขาก็แทบไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับใครเลยตอนนี้กับผมขอขีดเส้นใต้ว่าแทบนะครับมาต่อกันดีกว่าครับอย่างที่เรารู้กันว่ามุซันนั้นสามารถเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นอสูรได้ด้วยเลือดของตนซึ่งก็คือได้รับเลือดไปน้อยพลังก็จะน้อยแต่ถ้าได้ไปมากเซลล์ร่างกายก็อาจจะรับไม่ไหวจนถึงตายได้แถมเลือดของเขาก็ยังสามารถเพิ่มพลังให้แก่อสูรได้อีกด้วยความสามารถในการฟื้นฟูร่างกายและความไม่แก่ไม่ตายนั้นขึ้นอยู่กับเลือดของอสูรตนนี้เลยเชียวนะนั่นก็แปลว่าเจ้าของเลือดอย่างเขาย่อมสามารถฟื้นฟูร่างกายได้ไวกว่าใครๆขณะที่ตัดคอแล้วก็ยังสามารถฟื้นฟูได้ในทันทีและไม่ตายอีกด้วยเขามีหัวใจ7ดวงและมี5สมองที่ถ้าไม่ถูกฟัน12ทีพร้อมกันเขาก็จะไม่ตายนั่นเองและยังไม่พอเขายังมีความสามารถในการเคลื่อนย้ายอวัยวะภายในได้อย่างรวดเร็วอีกด้วยนี่มันกดสูตรโกงกันชัดๆดังนั้นการที่เขางอกกระดูกสันหลังออกมาใช้ฟาดฟันศัตรูรอบๆเหมือนกับแส้และการที่เขามีปากอยู่รอบตัวเพื่อใช้สูบกินร่างกายของผู้อื่นที่อยู่รอบๆนั้นก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกเท่าไหร่กระผมคิดว่าเงื่อนไขการตายที่ต้องฟัน12ที่พร้อมกันแต่ดันย้ายหนีได้นี่คือสุดยอดโกงแล้วนะทางด้านฝีมือของเขานั้นสามารถสร้างความเสียหายได้เป็นวงกว้างแบบที่แค่วิ่งผ่านก็ยังสามารถพรากชีวิตของกลุ่มพิฆาตอสูรได้ไปเป็นจำนวนมากไม่จบแค่นั้นเขายังมีคลื่นพลังที่ใช้สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างได้อีกด้วยทุกสิ่งที่เชื่อมต่อก็ยังสามารถได้รับความเสียหายไปด้วยเช่นอีกาสอดแนมกับพวกตระกูลอุบุยาชิกิที่เฝ้าดูการต่อสู้จากระยะไกลอยู่ก็ยังสามารถโดนไปด้วยความสามารถมันจะเยอะเกินไปแล้วก็ผมบอกได้เลยว่าการได้มุซันเป็นคู่ต่อสู้เนี่ยคือฝันร้ายดีๆนี่เองในอดีตเขาเคยต่อสู้กับผู้ใช้ปานตะวันและถูกไล่ต้อนจนต้องแบ่งชิ้นเนื้อของตัวเองออกเป็น 1,800 ชิ้นเพื่อหลบหนีเพราะเขารับรู้ได้ว่าไม่สามารถเอาชนะและอาจจะต้องตายได้และใช้ชีวิตเพื่อหลบซ่อนและเฝ้ารอให้ผู้ที่ใช้ปานตะวันสิ้นอายุขัยไปนั่นเองในเวลาต่อมามุซันจึงไล่เก็บผู้ที่มีข้อมูลปานตะวันทั้งหมดเพราะรู้สึกเสียหน้าที่เคยพ่ายแพ้ให้กับผู้ที่ใช้ปานตะวันนั่นเอง อันดับที่1 Tsugikuni Yoriichi ปูทางไว้ในสุดแกร่งอันดับที่2ไว้บ้างแล้วนะครับเก่งขนาดมุซันยังต้องถึงกับหนีหัวซุกหัวซุนนั่นก็หมายความว่าอันดับที่1จะต้องตกเป็นของใครไปไม่ได้อีกแล้วนอกจากโยริอิจิผู้ที่เป็นต้นกำเนิดปานตะวันนั่นเองในยุคสมัยที่เขาเกิดมานั้นมีความเชื่อที่ว่าการให้กำเนิดฝาแฝดถือเป็นโชคร้ายและจะต้องทำการฆ่าคนใดคนหนึ่งเสียและคนที่จะต้องถูกฆ่านั้นก็คือเขานี่แหละเพราะเขาเป็นน้องและเกิดมาพร้อมกับปานที่เป็นตำหนิแห่งความโชคร้ายอีกด้วยก็ยังโชคดีที่แม่ของเขาไม่ยอมและทำให้เขารอดมาได้นั่นแหละครับเขามีปานตั้งแต่กำเนิดซึ่งก็แปลว่าเขาเป็นผู้ที่แข็งแกร่งมาตั้งแต่กำเนิดเขาเป็นยอดฝีมือที่ยังไม่ทันได้เรียนดาบก็สามารถเอาชนะครูฝึกได้ในครั้งแรกและยังมีความอัจฉริยะที่สามารถมองเห็นโลกโปร่งใสจนเห็นความเจ็บป่วยของแม่ได้แต่ยังเด็กอีกด้วยโยริอิจิเนรเทศตัวเองออกจากตระกูลเพื่อที่จะให้พี่ชายของตนได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในตระกูลต่อไปเขาออกไปสร้างครอบครัวของตนจนวันหนึ่งเขากลับมาพบกับครอบครัวของตนถูกอสูรสังหารจึงได้เข้าร่วมกับกลุ่มพิฆาตอสูรในอดีตการต่อกรกับอสูรนั้นเป็นการที่ใช้ดาบธรรมดาต่อสู้กับอสูรไม่ได้มีการใช้ปราณแต่พอโยริอิจิเข้ากลุ่มพิฆาตอสูรเขาก็คิดค้นปราณตะวันขึ้นมาเป็นคนแรกของโลกและสอนให้แก่นักดาบคนอื่นแต่เพราะเขาสอนไม่ค่อยเก่งนักจึงไม่มีใครสามารถเรียนรู้ปราณตะวันได้เขาจึงปรับแต่งปราณตะวันให้แยกออกมาเป็น5ปราณได้แก่ปราณเพลิงปราณวาลีปราณวายุปราณอัศนีและปราณหินผาเพื่อให้เหล่านักดาบนำไปใช้และปรับเปลี่ยนให้เข้ากับการต่อสู้ของตนเองดังนั้นเท่ากับว่าเขาเปรียบเสมือนศาสดาของกลุ่มพิฆาตอสูรเลยก็ว่าได้ในช่วงที่เขามีชีวิตอยู่นั้นก็มีนักดาบที่มีปราณมีพลังและความสามารถเหนือนักดาบทั่วไปปรากฏขึ้นมาแต่ก็ผ่านไปได้สักพักนักดาบก็เริ่มล้มตายลงจนได้ข้อสรุปว่าผู้ที่มีปราณปรากฏจะมีชีวิตอยู่ได้จนอายุไม่เกิน 25 ปีเพราะพลังและความสามารถที่เพิ่มขึ้นถูกหยิบยืมมาจากอายุขัยข้างหน้านั่นทำให้พี่ชายฝาแฝดของเขามิจิคัตสึผู้ใช้ปราณจันทรายอมถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นอสูรจันทราโคคุชิโบเพื่อหลีกหนีความตายแต่ทว่า 60 ปีให้หลังฝาแฝดทั้งสองก็ได้กลับมาเผชิญหน้ากันอีกครั้งโคคุชิโบแค้นใจมากที่โยริอิจิน้องชายของเขาสามารถข้ามขีดจำกัดเหนือคนอื่นมาได้อีกแล้วโยริอิจิสามารถมีอายุยืนยาวมาได้จนถึงอายุ 80 ปี ซึ่งโยริอิจิก็เกือบสังหารโคคุชิโบลงได้ง่ายๆเลยหากเขาไม่สิ้นอายุขัยไปเสียก่อนขอย้อนกลับไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับในตอนที่มุซันถูกผู้ที่ใช้ปานตะวันไล่ต้อนจนเกือบตายโยริอิจินี่แหละที่เป็นคนไล่ต้อนมุซันจนมุซันต้องระเบิดตัวเองกลายเป็นเศษเนื้อเพื่อเอาตัวรอดซึ่งตอนนั้นโยริอิจิสามารถฟันก้อนเนื้อของมุซันไปได้ถึง 1,500 ชิ้นจาก 1,800 ชิ้นทำให้มุซันรอดและใช้ชีวิตเพื่อหลบหนีจนโยริอิจิสิ้นอายุขัยฟังจากที่กระผมเล่ามาแล้วดูเหมือนชิวๆนะครับแต่ก็เพราะว่าตัวที่ผ่านมาโหดขนาดนั้นแต่เขาก็สามารถรับมือได้แบบง่ายๆแถมทั้งเรื่องเขาก็มีสีหน้าเรียบเฉยทำให้ตำแหน่งสุดแกร่งอันดับหนึ่ง Tsugikuni Yoriichi คนนี้นี่เอง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ 10 อันดับตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่อง Kimetsunoyaiba หรือดาบพิฆาตอสูรที่โหวตโดยชาวญี่ปุ่น คุณผู้ชมเห็นตามหรือต่างยังไง ใครเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดสำหรับคุณ อย่าลืมมาบอกกันในคอมเมนต์นี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ